สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ itcoolgang.com นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Notebook จาก HP นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Envy ขนาด 15 นิ้ว แต่สเปคของมันไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่า Envy ปกติจะขึ้นชื่อเรื่องของ Notebook เบา แล้วก็คล่องตัวนะครับ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็น Workstation เรามาดูกันว่าเจ้าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้กับราคาที่ 46,900 บาทนั้น จะมีคุณสมบัติที่น่าใช้หรือไม่ครับ เริ่มต้นกับรูปร่างหน้าตาของ HP Envy ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Envy ตัวนี้เป็น ประมาณว่าเชิง Workstation นะครับ ฉะนั้นขนาดของตัวเครื่องก็จะมีขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร พร้อมกับโลโก้ตลาดหุ้นนะฮะ โลโก้ HP ที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นโลโก้แบบนี้คือตัวเปิดมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ด้านล่างให้ดูด้านล่างก่อนเลยดีกว่านะครับ ด้านล่างของมันนั้นก็จะเป็นแผ่นระบายความร้อนนะก็มีลำโพงนะครับ เป็นลำโพง ตัวของ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน ตอนที่เปิดเครื่องแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นลำโพง 2 จุดแรกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีลำโพงทั้งหมด4จุดนะครับ พลิกมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบานเปิดนะครับ ก็คือเราเปิดปกติ แต่ว่าให้ด้านหนึ่งนะครับก็จะเห็นโลโก้ Envy นะครับ Envy อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงมุมขวา นี้นะครับ เราเป็นเล่นเป็นสายเส้นจนจบเหมือนกับ Notebook ทั่วไปของ HP นะครับ ถัดมานะครับคือฝั่งนี้ครับฝั่งขวามือนั้นจะมีช่องระบายความร้อนมาให้พร้อมกับ USB Type A 1ช่องพร้อมช่องเสียบหูฟังตำแหน่งนี้ผมชอบมากๆเลยเพราะว่ามันดูแล้วเหมาะสมกว่านะครับตัวเครื่องนั้นก็ค่อนข้างจะ sleek นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับก็ฝั่งซ้าย เนี่ย จะเยอะนิดนึงนะครับจะมี Micro SD card reader นะครับ มี Thunderbolt นะครับก็คือ Type C 2 ช่อง HDMI แล้วก็ตัวของ USB ปกตินะครับเราสามารถที่จะเสียบอุปกรณ์ชาร์จแบตได้ด้วยและปลั๊กไฟ รุ่นนี้จะไม่รองรับตัวของ Type C ในการชาร์จไฟนะครับเพราะว่าสเปคของมันค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะครับเอาละทีนี้ เราจะมาลองเปิดกันนะครับ โดยการเปิดของมันนั้นคุณสามารถใช้นิ้วเดียวในการเปิดได้เพราะว่า เจ้าตัวบานพับนั้นค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะฮะ เปิดได้กลางได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ <coughs> พูดเลยว่าไม่ได้180 178 องศาได้เท่านี้จริงๆนะครับ แต่เราจะให้คุณดูที่คีย์บอร์ดกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะให้คุณดูหน้าจอต่อไปนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับก็มาพร้อมกับจุดเด่นก็คือสีสันของมันนั้นเป็นแบบสีเงินนะครับ แล้วก็มี touchpad ที่เรียกว่ากำลังดีนะครับ พร้อมกับลำโพง2เครื่องนะครับลำโพงที่ผมไม่ได้เฉลยเป็นแต่ข้างล่างนะครับ เป็นลำโพง Bang & Olufsen นั่นเองครับ แล้วก็มีสเปคบอกอยู่ตรงนี้พร้อมกับ Windows 10 และ Office นะครับ อย่าลืม install ด้วย แล้วก็จุดเด่นต่อมาคือเรื่องของปุ่มนี้ครับ ปุ่มปิดเปิดกล้องนะครับ เราสามารถที่จะสั่งปิดเปิดกล้องได้ และทีนี้เรามาดูของหน้าจอนะครับ <coughs> หน้าจอของมันนะครับ ถ้าสังเกตว่าตัวกล้องของข้างบนนะครับ เป็นสีขาวอย่างนี้แสดงว่าเราสั่งเปิดปิดกล้องอยู่นะครับ ทีนี้เราจะมาเปิดเครื่องกัน เปิดเครื่องก็คือกดปุ่ม power ง่ายๆนะครับ เราก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ จะมีลมเย็นๆทางขวามือนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อหน้าจอมันแสดงผลออกมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้หน้าจอสว่างไปนิดหนึ่ง สำหรับหน้าจอนะครับของ HP Envy ตัวนี้นะครับ มันก็จะรองรับเรื่องระบบ Touch Screen ได้ด้วยนะครับ นี่ Touch Screen แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆของ HP เรียกว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Audio Switch นะครับ Audio Switch นั่นก็คือระบบจัดการเกี่ยวกับเรื่องของลำโพงนะครับ สมมุติว่าเราต่อเชื่อมบลูทูธอยู่อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะสวิตช์ไปมาอะไรได้นะครับ เปิดไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไรนะครับ Command Center นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ที่เราสามารถกำหนดได้นะครับ รองรับ HP เนี่ยครับ ก็คือทั้ง Performance ทั้ง Network Booster แล้วก็ System Information นะครับ System Information ก็คือจะเป็นการบอกรายละเอียดของสเปคตัวเครื่องนิดๆหน่อยๆแบบว่านิดเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในเรื่องของสเปคนะครับ นั้นเราว่ากับฟีเจอร์ก่อน นะครับ Audio Switch ก็จะมีอย่างนี้ครับ มีไมโครโฟน แล้วก็มีตัวของ ลำโพงข้างในนะครับ ต่อมา จะเป็น Display Control จัดการเรื่องของ Display Jump Start นะครับ Jump Start นั้นก็คือมันจะเป็นฟีเจอร์ที่สามารถปรับเรื่องของการ boost เครื่องให้มีความรวดเร็วในการทำงานได้นะครับ เนี่ยครับ สามารถที่จะตั้งค่าอะไรต่างๆได้ด้วย แล้วก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับการ maintenance แล้วก็การแนะนำการใช้งานนะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ก็ใครซื้อเครื่องแพงๆหน่อยก็อย่าลืมลองเล่นกันนะครับ กับฟีเจอร์พวกนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของ Quick Drop Privacy HP Smart ต่อกับ Printer มี Assistant มี System ตัวของ Utility มาให้นะครับ นี่แล้วก็สามารถกด Advanced ได้ Advanced ก็คือจะเป็นสเปคตัวเต็มนะครับ ไหนๆก็เล่าถึงสเปคตัวเต็มเลยดีกว่านะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ใช้ขุมพลังนะครับ Intel Core i7 รุ่นที่ 10 นะครับหรือ 0750H นะครับแล้วก็มาพร้อมกับแรม 16 กิกนะครับแล้วก็เป็นการ์ดจอแยกนะครับ เป็นของ GeForce RTX Studio นะครับไม่ใช่ RTX ที่เพื่อเกี่ยวกับเล่นเกมนะครับแต่มันก็ ทำได้ดีไหมทำได้ดีครับในการที่จะประมวลผลกราฟิกอะไรต่างๆนั้นถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็ ในเรื่องของ หน้าจอ 15.6 นิ้วนะครับถือว่าค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวแล้วก็แบตเตอรี่นั้นก็ให้มาขนาดถึง 4 เซลล์นะครับตามมาตรฐานของคอมพิวเตอร์แบบ Workstation ที่ต้องการใช้งานได้ยาวๆนั่นเองครับ นี่ก็คืออีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราจะต้อง ใช้เกม Forza Horizon ในการรัน benchmark นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับตอนนี้เราจะมาลอง benchmark จากเกม Forza Horizon 4 นะครับก็กดเลยละกันนะครับตอนนี้คือเครื่องก็จะใช้เวลาในการรันประมาณ 2-3 นาทีนะครับเรามา test กันเลยดีกว่านะครับว่า HP Envy ที่ออกแบบเพื่อ Workstation นั้นจะรันเกมได้ดีขนาดไหนนะครับระหว่างนี้ผมจะให้คุณได้ดูเรื่องของเสียงด้วยนะครับพร้อมแล้วรับชมต่อเลยครับ ระหว่างที่เกมนั้นรันไปอยู่นะครับผมขอพูดแทรกนิดนึงนะครับ frame rate ที่มันทำได้นะครับอยู่ที่ประมาณช่วง 41 จนถึง 38 นะครับแล้วก็ในการเล่นครั้งนี้นะครับก็คือเครื่องจะปรับอยู่ที่ 60 นะครับ แต่ว่าเท่าที่ได้ทดลองมานะครับก็ถือว่าทำได้ดีแต่ก็ไม่ถึง 60 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าที่แท้จริงแล้วมันได้คะแนน benchmark เท่าไหร่นะครับ เอาละครับตอนนี้ผลการทดสอบ benchmark ของเกม Forza Horizon 4 ออกมาแล้วนะครับโดยค่า average นะครับในการทำเรื่องของ การแสดงผลนะครับอยู่ที่ 39 frame rate นะครับแล้วก็คะแนนพวก simulate อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามตัวนี้ก็คือปรับทุกอย่างให้เป็นแบบสูงแล้วแต่เนื่องจากว่าตัวของการ์ดจอแรมนะครับ Video Memory นั้นอยู่ที่ 4 ประมาณ 5-6 กิกนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันยังไปต่อได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่าเครื่องด้วยความที่มันทุกอย่างมันจำกัดหมดนะครับก็เลยทำให้ที่ เห็นมาก็ถือว่าอ่ะมันไปได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับ Notebook นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะกินพลังงานมากเกินไปนะครับ สำหรับในเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างให้ความสำคัญอย่างมากในการที่จะทั้งเลือกเครื่องมาใช้งานเอง แล้วก็สำหรับเครื่องรีวิวนะครับ โดย HP Envy ตัวนี้นะครับคีย์บอร์ดของมันนั้นก็ให้ความรู้สึกนุ่มนวลใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าการสัมผัสต่างๆ ทั้งปุ่ม แล้วก็การพิมพ์อะไรต่างๆ อย่างที่คุณได้เห็นจาก Insert นะครับ ก็เรียกได้ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการพิมพ์ได้ดี พร้อมกับปุ่มฟังก์ชันทั้งเพิ่มความสะดวกในการเปิดปิดเสียง แล้วก็เปิดปิดกล้องตามที่ผมได้กดนะครับ แล้วก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้จากตรงนี้ ส่วนระบบสแกนใบหน้าแบบ 3D ไม่ได้ติดตั้งมาให้ครับ ถือว่าน่าเสียดายอยู่ แต่ก็เข้าใจครับว่ามี fingerprint แล้วก็น่าจะเพียงพอครับ ต่อมานะครับมาถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันแล้วนะครับ แบตเตอรี่ของมันนะครับมีอยู่ประมาณ 70,000 กว่ามิลลิแอมมิลลิวัตต์อาวนะครับ หรือถ้าตีเป็น วัตต์อาวนะครับอยู่ที่ 80 นะครับ ก็คือ 4 เซลล์นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมได้ใช้ไปแล้วนะครับ ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ อันนี้เหลือ 73%เนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บเหลือ 73 นะครับ คือเมื่อวานนี้ผมก็เอาไปใช้งานปกติทั่วไป แล้วอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ โดย average ของ Notebook ตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราทำงานหนักๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมง แต่ถ้าสมมติเราแค่ทำ document อะไรเงี้ยเก็บรายละเอียดต่างๆของงานที่งานเล็กๆอะไรเงี้ยครับไม่ต้องใช้กราฟิกเยอะเนี่ยก็จะประหยัดไฟมากกว่านะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคอมพิวเตอร์ในรูปแบบนี้ครับ ผ่านพ้นบททดสอบไปทั้งหมดนะครับสำหรับ HP Envy 15 รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องพูดเลยว่าเป็นอีกคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบ Notebook พกพาที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งความปลอดภัย ทั้งเรื่องของการใช้งานจริงที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบและรวมไปถึงเรื่องของราคาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าสเปคของมันนั้นให้มาค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่ามีทั้งการ์ดจอ RTX นะครับ แล้วก็ Intel Core i7 นะครับ แต่เคาะราคาที่ 46,000 นะครับ ช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียว แล้วก็ยังได้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 81 วัตต์อาวนะครับ แต่ว่าจะต้องชาร์จที่ชาร์จของมันเท่านั้นเอง นั่นคือจุดอ่อนที่จะต้องทำใจนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ใช่ Ultrabook ก็เลยไม่สามารถที่จะชาร์จด้วย USB Type C ได้เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตาม ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ HP แล้วก็ตัวแทนจำหน่าย HP ทั่วประเทศได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ อย่าลืมใครซื้อปุ๊บลงออฟฟิศด้วยนะครับ เพราะว่ามีออฟฟิศติดอยู่ในกล่องนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้า ครั้งนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณ HP ประเทศไทยด้วยที่เอื้อเฟื้อคอมพิวเตอร์มาให้เราได้ทดลองในครั้งนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ